คุณปนัดดาวงผู้ดีชื่อดีค่ะแต่ว่านิสัยไม่ใช่ผู้ดีค่ะ
เอ้าไปว่าเขาอย่างนั้นทำไมครับเขาไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่าไหนบอกมาสิ
โดนจัดตั้งเป็นโฆษกจิตอาสาผู้สื่อสารข่าว แต่ทำไมมาเจรจาแล้วทำนิสัยแบบนี้เหรอคะ
ทำนิสัยแบบไหนอะทำไมคุณถึงไม่พอใจอะไหนบอกมาดิ
อ๋อคุณมาลีไม่มาเอ่อน้ำดื่มแคนโบเดีย
มองโลกแง่ร้ายจังเลยนะคุณน่ะพี่บุ๋มเขาแค่เป็น เอฟ ซี ของมาลีอยากเจอกันเฉยๆตำแหน่งเดียวกันทำหน้าที่เหมือนกันไงคิดถึงอะเข้าใจป่ะ หาอะไรของมึงอุ๊ยโทษทีโทษทีพี่เสียงในหัวโทษทีครับเป็นอะไรเหรอครับพี่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อ๋อเขาเรียกว่าน้ำดื่มแคมโบเดียครับพี่
มันเหมาะสมที่ไหนเขาทำกัน
คิดมากไปมึงอะเอ้ยคิดมากไปอะพี่อะเขาก็แค่ present น้ำดื่มเท่านั้นเอง
รัฐบาลนี้จัดตั้งผิดแล้วค่ะ
รัฐบาลจัดตั้งถูกที่สุดแล้วเนี่ยเหมาะกับอาชีพพี่เขาที่สุดแล้ว
อาชีพของเขาของเกาก็ดีอยู่แล้วค่ะเต้นกินร่ำกิน แล้วก็ถ่ายภาพโป๊นี่เหมาะที่สุดแล้วค่ะ
แล้วมึงไปเสือกเอ้ยพี่ไปยุ่งอะไรกับเขาด้วยล่ะครับ
เขาไม่ได้จะมาหาเรื่องคุณคุณมาลีเขาทำตามหน้าที่ของเขา
ก็บอกมึงแล้วเอ้ยบอกพี่แล้วว่าเขาเป็น เอฟ ซี ของมาลีมาลีเขาเคยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อนถึงแม้ว่าเขาจะร้องเพลงอยู่คนเดียวไม่ยอมปล่อยให้คนอื่นร้องก็ตามอ่ะนึกไม่ออกใช่ไหมอ่ะนั้นดูนี่
មកចូលមកចូលមកផ្ដើមរៀនភាសានឹងគ្នាអូនប្រាប់ថាកុំមាត់។
อ่ะอ๋อพี่ยังมีอะไรคาใจอยู่ไหมครับผม
เราสันดานเชี่ยแต่เราสันดานเชี่ยแต่เราสันดานเชี่ยแต่
อุ้ยทำไมเป็นคนหยาบคายแบบนี้ล่ะครับพี่เอาแล้วที่ผ่านมาทำตัวเป็นผู้ดีหายไปไหนแล้วเนี่ยเอารับได้หรือเปล่าที่ผมพูดเนี่ย
กูรับไม่ได้
เฮ้ยพี่ทำตัวเป็นคนดีเป็นแม่ค้าขายครีมดูพี่บุ๋มปนัดดาเป็นตัวอย่างพี่ก็ทำตามแบบเขานะเป็นคนดีนะพี่นะ
มันไม่เหมาะกับดิฉันนะคะ
เหมาะสิครับพี่ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะพี่คิดว่าพี่นิสัยเป็นคนยังไงอ่ะ
สันดานต่ำช้า
อุ้ย
哎呦我的妈！